เอ้ย
เสียงโคตรชัดเลย
เสียงสวนพี่สิทธิ์ตอนร้องเลยได้ยินปะ
ใช่
สวนตอนพี่สิทธิ์ร้องเลย
ยายอยากรับบุญใช่ไหมครับ ออกมาให้พวกผมเห็นหน่อยครับ เป็นตัวตัวเป็นเงาเงาเลยครับ ตายาย
ปวดขี้สัตว์ แต่ก็ต้องทน
ตา
ตรงนู้น ตรงโต๊ะนั้นเลย เขาอยู่ตรงนั้น
ยาย
เหี้ยเสียงโคตรชัดเลยสัตว์
ร้องสวนเลย พูดสวนมาเลย
กูไม่ได้ยิน
สวนเสียงพี่สิทธิ์ร้อง
กูไม่ได้ยิน ผมไม่ได้ยินยายครับ
ขนลุก ขนลุกว่ะ
ยายเอาใหม่ ขอชัดๆเลยยาย เอาให้พี่สิทธิ์มันได้ยิน
จง มาทาง ให้รู้
โคตรชัดเลยไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรหมอ
ไอ้เหี้ยหลังพี่สิทธิ์
อะไร
ไอ้เหี้ยมือใคร
ไหน ไหน มืออะไรหมอ
พี่สิทธิ์อยู่เฉยๆนะพี่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
มืออะไรมืออะไรมืออะไร
มือ
มือตรงไหน
เมื่อกี้มาตรงนี้เลย
พี่ มือไหน พี่ก็ยืนอยู่นี่พี่ไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยมือชัดเลยตรงเนี้ย เนี่ยมาจากทางนั้นอะ
มึง
หมอแกล้งวะเนี่ย
เก่งบ้าอะไรอะพี่โอ้ย
ทุกคนพิมพ์ให้หน่อยดิ
ดูแล้วโอ้ยปวดท้องเลยสัตว์
กูไม่เชื่อ
ทุกคนใครเห็นใครเห็นพิมพ์ให้หน่อย
ลูกเพจพิมพ์มาว่ามีหรือไม่มี
มีหรือไม่
เนี่ยชัดเลยมือขาวมือขาวชัดเลยชัดเลยเต็มเลย
หลัง ผมมีใคร
มือยายเหรอ
ไม่มีเนี่ยไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยเนี่ยดูดิดูดิ ไม่มีใคร
ไง
โอ้ยปวดขี้เลยสัตว์
ไม่แล้วพี่ยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่เห็นเลย
โอ้ยผมจะช็อกเลยไอ้เหี้ย